เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่า โลกของการลงทุนมันช่างกว้างใหญ่ แต่ทำไมหุ้นที่เราคุ้นเคย ถึงมีแต่ชื่อ บริษัทอเมริกาเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเทคยักษ์ใหญ่ หรือบริษัทเก่าแก่ระดับตำนาน ส่วนใหญ่ก็มาจากสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้ามีใครสักคนกระซิบว่า เฮ้ย ลองลงทุนหุ้นทั่วโลกแบบไม่รวมอเมริกาดูสิ คุณจะรู้สึกยังไงคะ งง หรือว่าสนใจโอกาสใหม่ๆ ที่หลายคนอาจมองข้ามไปกันแน่นะ นี่แหละค่ะ คือคำถามที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ว่า VEU ลงทุนหุ้นทั่วโลก แต่ไม่รวมสหรัฐอเมริกา เนี่ยมันดีจริงไหม มันคือตัวจริงที่จะช่วยให้คุณรวยแบบไม่พึ่งพี่เบิ้มสหรัฐอเมริกา ได้หรือเป็นแค่ตัวหลอกที่ทำให้คุณตกรถความมั่งคั่งในอนาคตกันแน่ พร้อมจะไปหาคำตอบกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วป่ะ ไปลุยกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว สมัครได้แล้ว วันนี้ระดับต้นกล้า ได้อีโมจิพิเศษ บวกกับคอมเมนต์ คุณจะถูกตอบก่อนถัดไป ระดับต้นอ่อนเติบโต ดูคลิปพิเศษก่อนใคร รวมถึงคลิปพิเศษ เฉพาะสมาชิก และสุดท้าย ระดับต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา กดปุ่มสมัครใต้คลิป แล้วมาเติบโตไปด้วยกันคะคำเตือน พอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแบ่งปันมุมมองเท่านั้นมิได้เป็นคำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคล ผู้ฟังควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เรามาเริ่มกันเลย ตอนหลบหุ้นเมกา VEU ตัวจริง หรือแค่ตัวหลอก เปิดสูตรรวยแบบไม่พึ่งพี่เบิ้มสหรัฐอเมริกา ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ ว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หุ้นเทคโนโลยีช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ คือดาวเด่นเลยก็ว่าได้ ทั้ง S&P 500 หรือ NASDAQ 100 ต่างพาเหรดกัน สร้างผลลัพธ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ จนหลายคนอดคิดไม่ได้ว่า ถ้ามีการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วไม่มีสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันจะไปรอดเหรอ มันจะดีได้จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ VEU กันก่อน VEU ย่อมาจาก Vanguard FTSE All World Ex US Index Fund ETF พูดง่ายๆ มันคือ ETF กองทุนรวมดัชนีที่ไปลงทุนในหุ้นของบริษัททั่วโลกเลยค่ะ แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือ ไม่รวมหุ้นสหรัฐอเมริกา ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดไม่รวมสหรัฐอเมริกาเลย แม้แต่บริษัทเดียว ทีนี้คำถามสำคัญก็คือทำไมต้องมีกองทุนแบบนี้ด้วยล่ะ แล้วมันดียังไง มาดูกันที่ข้อดีของ VEU กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ 1. การกระจายความเสี่ยง ที่แท้จริง ข้อดีข้อแรกและสำคัญที่สุดของการลงทุนใน VEU คือ มันช่วยกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตการลงทุนของคุณได้ดีขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ ลองคิดดูนะคะว่า ถ้าพอร์ตของเรามีแต่หุ้นสหรัฐอเมริกา เวลาที่ตลาดสหรัฐอเมริกามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนโยบายดอกเบี้ยของเฟดที่ส่งผลกระทบหรืออะไรก็ตาม แต่พอร์ตของเราก็มีโอกาสที่จะโดนผลกระทบเต็มๆ แต่ถ้าเรามี VEU ด้วยล่ะ ก็นั่นหมายความว่าเรากำลังลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นของประเทศอื่น ๆ อีกมากมายทั่วโลกค่ะ เช่น ยุโรป ญี่ปุ่น จีน ตลาดเกิดใหม่ต่างๆ ขอยกตัวอย่างง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ สมมุติว่าช่วงปี 2000 ที่เกิดวิกฤต .com หรือฟองสบู่หุ้นเทคโนโลยีในสหรัฐอเมริกา แต่ตอนนั้นหุ้นเทคของสหรัฐอเมริการ่วงระเนระนาดกันเลยใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกัน ตลาดหุ้นในประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก อาจไม่ได้โดนผลกระทบโดยตรง หรือบางตลาดอาจจะยังไปได้ดีอยู่ ถ้าพอร์ตของคุณมี VEU อยู่ด้วย มันก็จะช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตลงได้ทำให้คุณไม่ต้องนั่งลุ้นระทึกอยู่กับการขึ้นลงของตลาดใด ตลาดหนึ่งมากเกินไปค่ะ 2. โอกาสในการเติบโตจากตลาดอื่น ๆ ทั่วโลก หลายคนอาจจะคิดว่าตลาดสหรัฐอเมริกาคือที่หนึ่งตลอดไป แต่จริง ๆ แล้ว โลกนี้ยังมีตลาดหุ้นอีกหลายแห่งที่มีศักยภาพ การเติบโตสูงมากนะคะ โดยเฉพาะตลาดเกิดใหม่ หรือ emerging markets อย่างเช่น จีน อินเดีย เวียดนาม หรือแม้แต่ประเทศในแถบละตินอเมริกา ประเทศเหล่านี้มีประชากรจำนวนมาก มีชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีกำลังซื้อที่สูงขึ้น และมีนวัตกรรมที่กำลังเฟื่องฟู ซึ่งนั่นหมายถึง โอกาสทางธุรกิจ และการลงทุนที่มหาศาลเลยค่ะ ยกตัวอย่างบริษัทที่น่าสนใจนอกสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างเช่น ASML Holding NV จากเนเธอร์แลนด์ ผู้ผลิตเครื่องจักรลิโทกราฟี ชั้นนำของโลกที่จำเป็นต่อการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ขั้นสูง หรือ LVMH Moet Hennessy Louis Vuitton SE จากฝรั่งเศส กลุ่มบริษัทสินค้าหรูหราชั้นนำของโลกที่แทบจะผูกขาดตลาดแบรนด์เนม และแน่นอนครับ Taiwan Semiconductor Manufacturing Company Limited หรือ TSMC จากไต้หวันผู้ผลิตชิปเบอร์หนึ่งของโลกที่ขาดไม่ได้เลยในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีปัจจุบัน บริษัทเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า การเติบโตไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสหรัฐอเมริกา เท่านั้น แต่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ ถ้าพอร์ตของเรามี VEU อยู่ด้วย ก็เหมือนเราได้ เปิดประตูรับโอกาสในการเติบโตจากบริษัทเหล่านี้ โดยอัตโนมัติเลย 3. ลดการกระจุกตัวของหุ้นในสหรัฐอเมริกา อันนี้จะคล้ายๆกับข้อแรก แต่เน้นให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ ปัจจุบัน พอร์ตของนักลงทุนหลายคนอาจจะกระจุกตัวอยู่ในหุ้นสหรัฐอเมริกา เยอะเกินไป อาจจะถึง 60-70%หรือมากกว่านั้นเลยก็มีค่ะ เพราะอะไรเนี่ยเหรอคะ ก็เพราะว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาให้ผลลัพธ์ที่ดีมาตลอด ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาไงคะ แต่การที่เรามีไข่ทั้งหมดอยู่ในตะกร้าใบเดียว มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ ถ้าตะกร้าใบนั้นตกลงไปไข่ก็จะแตกหมดเลย การมี VEU ในพอร์ต จะช่วยให้เราลดการกระจุกตัวนี้ลงค่ะ ทำให้พอร์ตของเรามีความหลากหลายมากขึ้น มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นต่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นในตลาดใดตลาดหนึ่ง 4. มูลค่าที่น่าสนใจกว่า ตลาดสหรัฐอเมริกา โดยเฉลี่ยแล้ว ตลาดหุ้นนอกสหรัฐอเมริกา มักจะมีมูลค่าที่ถูกกว่าตลาดสหรัฐอเมริกาค่ะ ถ้าเราดูจากค่า PE Price to Earnings Ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่านักลงทุนยินดีจ่ายเท่าไหร่ต่อกำไร 1 บาทของบริษัท เราจะเห็นว่าหุ้นในตลาดเกิดใหม่ หรือแม้แต่ตลาดพัฒนาแล้ว นอกสหรัฐอเมริกา มักจะมี PE ที่ต่ำกว่าหุ้นสหรัฐอเมริกา อย่างมีนัยสำคัญ นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้ซื้อหุ้นดีๆ ในราคาที่สมเหตุสมผลกว่า และมีโอกาสในการทำกำไร เมื่อมูลค่าของมันถูกค้นพบ การลงทุนแบบนี้ก็เหมือนกับเรากำลังมองหาเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ในเหมือง ซึ่งยังไม่ได้ถูกขัดเกลาจนเปล่งประกายค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้น VEU มีแต่ข้อดีหรือเปล่าคะ แน่นอนว่าไม่มีอะไรดีไปซะทุกอย่างหรอกค่ะ เรามาดูข้อควรพิจารณาของ VEU กันบ้าง 1. ผลลัพธ์ในอดีตที่อาจไม่ได้ดีเท่าสหรัฐอเมริกา ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งค่ะว่า ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ทำผลลัพธ์ได้ดีกว่าตลาดหุ้นนอกสหรัฐอเมริกา อย่างเห็นได้ชัดค่ะ ดังนั้น ถ้าคุณคาดหวังผลลัพธ์แบบเดียวกับหุ้นเทคสหรัฐอเมริกา VEU อาจจะทำให้คุณผิดหวังได้ครับ เพราะ VEU จะไม่มีหุ้นอย่าง Apple Microsoft Amazon Google หรือ Tesla ซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญที่ขับเคลื่อนตลาดสหรัฐอเมริกาเลย 2. ความเสี่ยงด้านสกุลเงิน และภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อเราลงทุนในต่างประเทศ สิ่งที่เราต้องเจอแน่นอนคือ ความเสี่ยงด้านสกุลเงินค่ะ ถ้าคุณลงทุนใน VEU ซึ่งถือหุ้นทั่วโลก และค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินเหล่านั้น ผลตอบแทนของคุณก็จะลดลงค่ะ นอกจากนี้ ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitical risk ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ การลงทุนในตลาดเกิดใหม่บางแห่ง อาจมีความไม่แน่นอนทางการเมือง หรือกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงบ่อยกว่า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลการดำเนินงานของบริษัทที่เราลงทุนได้ค่ะ ขอยกตัวอย่างเช่น ความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา หรือสถานการณ์สงครามในยุโรป สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและตลาดหุ้นในภูมิภาคนั้นๆ ได้ค่ะ 3. อาจซับซ้อนกว่าการเข้าใจภาพลักษณ์ของบริษัทที่เราลงทุนในต่างประเทศ อาจจะซับซ้อนกว่าบริษัทในประเทศ หรือในสหรัฐอเมริกา ที่ข้อมูลหาได้ง่ายกว่า เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับกฎระเบียบ วัฒนธรรมองค์กร หรือปัจจัยทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศมากพอ ซึ่งอาจทำให้การตัดสินใจลงทุนของเรามีความท้าทายมากขึ้นค่ะ แล้ว VEU เหมาะกับใครบ้างล่ะคะ VEU เหมาะมาก ๆ สำหรับนักลงทุนที่ 1. ต้องการกระจายความเสี่ยงให้พอร์ตการลงทุนของตัวเอง ไม่ต้องการให้พอร์ตกระจุกตัวอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกามากเกินไป 2. เชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของตลาดหุ้น นอกสหรัฐอเมริกา และตลาดเกิดใหม่ในระยะยาว 3. เป็นนักลงทุนระยะยาวที่อดทน และเข้าใจในธรรมชาติของตลาดทุนที่ขึ้นขึ้นลงลง 4. มีหุ้นสหรัฐอเมริกาอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว และต้องการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะ สรุปแล้ว VEU ลงทุนหุ้นทั่วโลก แต่ไม่รวมสหรัฐอเมริกา เนี่ยมันดีไหมคะ คำตอบคือ ดีค่ะ ถ้าคุณเข้าใจและใช้มันอย่างถูกวัตถุประสงค์ มันไม่ใช่ตัวหลอกที่จะทำให้คุณตกรถความมั่งคั่ง แต่มันคือ เครื่องมือที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้คุณมีพอร์ตการลงทุนที่มีความสมดุลและแข็งแกร่งมากขึ้น มันเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มองหาการกระจายความเสี่ยงอย่างแท้จริง และเชื่อมั่นในศักยภาพของตลาดหุ้นทั่วโลก ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้น หลายคนอาจจะถามว่า แล้วถ้าอยากจะลงทุนในสหรัฐอเมริกาด้วยล่ะคะทำยังไงดี ง่ายมากเลยค่ะ คุณสามารถใช้ VEU เพื่อลงทุนในหุ้นทั่วโลก ยกเว้นสหรัฐอเมริกา แล้วนำมันมาจับคู่กับ ETF ที่ลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา อย่างเช่น VOO ซึ่งลงทุนใน S&P 500 ค่ะ แบบนี้คุณก็จะได้พอร์ตการลงทุนที่ครอบคลุมทั้งโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกา และบริษัทชั้นนำในประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของการจัดการพอร์ต ให้มีประสิทธิภาพ นั่นคือความสมดุล และการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจ ให้พวกเรากดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเราจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะคะ หากคุณมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถาม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ